เบิ่งหั้นแหละลูกเต้าก็ บางเทื่อบางทีซาบ่เวียงนี่ลางเทื่อก็อยากให้ลงไปพร้อมกันหั้นแหละลูกเพราะว่าย่านเขาให้เด็กน้อย เออปะไว้นำผู้นั้นผู้นี้มันบัดสิยากอีกจักหน่อยบัดหน้าบัดในบัดไล่ขึ้นมาเอาลูกเอาหยังอีก มันสีนั่นอีกบัดนี้ ตามกำหนด กับสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสมองสุบอนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาว สวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึงพี่น้องเอ้ยว่าสิอยู่ทางต่างประเทศหรือว่าภายในประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อย V สอง อีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องมาพบมาพ้อกับบ่าวเวียงมื้อนี้ก็อยู่ทางบ้านทางเฮือนของนางสาวรจนาอีกคือเก่าแล้วก็ อ่า มาคุยเรื่องว่าเฮาสิเดินทางมื้อใดแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางบ่าวเวียงเองก็บ่ได้อัน ขึ้นมาหลายมื้อเติบพอสมควรพี่น้องเนาะบ่ได้ขึ้นมาหลายมื้อเติบพอสมควรแล้วก็ อยาก รู้แหละว่าเพิ่นสิเอาจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเดินไปก่อนหรือว่านำหลังกับผัวเพิ่นนี่เนาะพี่น้องคนละคนคนละเทื่อบ่คือว่าแนวใดพี่น้องเดี๋ยวจั่งใดก็เฮาก็ไปเบิ่งไปชมกันในในคลิปนี้พี่น้องเอ้ย อ่าไปถามเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเนาะ อากาศก็บ่ร้อนปานใดปานนี้เนาะพี่น้องเพราะว่าอั่น ฝนมันตกไปเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้วทาง อ่าลาวเฮานี่เนาะพี่น้องก็บางบ้านก็สามเทื่อสี่เทื่อติดต่อกันแล้วบางหมู่บ้านเนาะ น้ำก็มีน้ำอ่าบวกน้ำหนองแล้วพี่น้องเอ้ย ถนนหนทางทางนี้คือว่านั่นเฮาก็อยากเฮ็ดให้ อ่าเวลาทำเวลาให้ไวที่สุดนั่นแหละเพราะว่าย้านเป็นหน้าฝนน่ะมันสิ ลำบากในการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะอืม ก็คือขึ้นมามื้อนี้ก็ขึ้นมาคนเดียวลุยเดียวอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ได้ค่อยไปกับทีมงาน เพราะว่าต่างคนต่างมีหน้าที่หรือว่าแยกย้ายเนาะพี่น้องเนาะ ต่างคนต่างไปพี่น้องเอ้ย เข้ามาหาทางเงิน น้องรจนาอีกก่อน เทื่อหนึ่ง โอ้ตื่นแต่คนน้อยบัดนี้เนาะ
แม่
เออเนาะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เริ่มฮ้อนมาอีกแล้วฝนบ่ตก อ่าติดไมค์ให้อ้ายนะ อืม อ่าก่อนอื่นก็สบายดีก่อนเนาะ
สบายดี
โดยอ่าพี่น้อง อืม ฮ้อนก็ฮ้อน สิได้น่ะเด็กน้อยงอมๆแงมๆปานนั้นสิว่าอยาก ให้ปะ มันบ่แม่นแนวปะ อืม อืม คิดแนวใดอันคือว่าอยากจังว่าอยากไป ไปก่อนบัดนี้แต่กี้คือบ่อยากไป
ไปก่อนแหละเพราะว่า ทางนอกนั้นเว้าเข้าใจดีกันล่ะ
อืม ตะกี้บ่อยากไปก่อนเฮ็ดแนวใดก็อยากไปพร้อมกันเนาะ
แม่น เพราะว่าแต่
ตะกี้นั่นคิดว่าไปแต่ยันบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซา
แม่น
วันนี้แหละไปได้ อาศัยว่ามีบ่อนอยู่บ่อนเซาแล้ว
แม่น
เข้าใจกันแล้ว แล้วก็ อ่าคำว่าแม่เอาลูกเอาหยังให้เจ้าก็สิหาเฮ็ดงานบ่
แม่นอ้าย
โอ้ เจ้าเคยเฮ็ดอยู่บ่งานอยู่แถวนั้นแถวบ้านบางเพิ่นเพิ่นย้ายไปอยู่บ่อนใหม่บ่คือว่าบ่อนเจ้าเคยอยู่
ย้ายอยู่บ่อนใหม่อ้าย
บ่อนใหม่
แม่น
อืม ใกล้โรงร่ำโรงเรียนอยู่บ่
ใกล้แล้วเว้านั่น
ฮะ
ใกล้
ใกล้ อ๋อ ก็ดีแหละใกล้
โรงเรียนเก่าเรานั่นแหละแต่
อืม
เราย้ายจากบ่อนเก่านั่นมาไกลเติบ
อืมอืม โดยโดยโดย แต่ก็คำไปก็อ่า เด็กน้อยก็สิได้เข้าโรงเรียนอยู่เนาะ
แม่นน่ะ
เดือนใดเขาเปิดเทอมอยู่ไทยนี่
อยากลืมหมดแล้วได้อ้าย
ลืมนะบ่
แม่น
อ่า
มันเปิดบ่คือกันอยู่นี่นะ
กับอยู่ลาวเรานี่บ่
แม่น
บ่คือเนาะ อืม ยันว่ามันเปิดคือกัน ทางบ่เวียงก็บ่ฮู้บ่เวียงก็ อ่าลืมคือกัน อยู่ลาวเรานี่มีแต่เขาสิเริ่มใกล้จักหน่อยนี่ก็ปิดเทอมแล้วอยู่ลาวนี่
แม่นน่ะ
ว่า
เพราะว่ายามนี้มันใกล้ยามเฮ็ดเวียกแล้วเขาให้ปิด
อืม ทั้งแม่ทั้งหยังเพิ่นก็อยู่บ้านซื่อติ
อยู่บ้านละล่านี่แหละ
เออเพิ่นก็อยากเห็นหลานอยู่บ่เพิ่นบ่
แม่น
ฮะ
แม่น
อ๋อ เพิ่นก็อยากเห็นหลานอยู่ มาโลดเราว่าติ อืม วันนี้ตัดสินใจคักแล้วบัดนี้เนาะ
แม่นน่ะ
ว่าสิลงไปก่อน อ๋อขอแค่ว่าเงินมา อ่าพร้อมว่าซั่นซะพี่น้อง อ่าถ้าว่าเงินมาพร้อมหรือว่า นั่นก็ทางเขาบ่เวียงหรือว่าทีมงานนี่ก็ อ่าสิไปส่งเพิ่นพี่น้องเนาะ ส่วนเรื่องผัวเดี๋ยวจังว่าอีกทีหลังค่อยไปนำหลัง อืม ว่า หนึ่งมาก็ เราไปพร้อมกันทีเดียวก็ค่าใช้จ่ายอีกเนาะ
แม่นน่ะ
ค่าใช้จ่ายค่ารถค่าหยังหั้นแหละมันหลายหลายอย่างคือว่าน่ะ บ่แม่นแต่ว่าเราสิไล่แต่บัตรมาได้ไปไล่รถมัน ก็บ่แม่นมันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย อืม เออ ก่อนเก่าก่อนหยังบ่ได้อันเช้าแล้วบ่ไอมันหยังมานี่
ไอเช่าแหละอ้าย
อืม เช้าไอแล้ว อืมพี่น้อง เริ่มเงียบแล้วคนในหมู่บ้านกันเนาะ
แม่นฝนตกแหละ
จังหน่อยเขาก็ไปอันปลูกมันปลูกหยัง
เขาไป หาทางปอกทางป่าเขาแหละ
อืม
ผู้มีมันก็ไปก่อน เมื่อวานนี่ก็เชลเชลอยู่เขาไป
อืม มันขี้ดินขี้ดอนก็ใครอยู่มันสิอัน ขุดง่ายอยู่บัดนี้
แม่น
อืม อยู่ทางพุ่นกับฝนตกเพิ่นว่าติ
แม่น
โอ้ บ่ได้ไปหาหน่อไม้ขายบ่เดือน
บ่อ้าย
ไปหาหน่อไม้ขาย อืม
เดิน
แต่ไปตะกี้หันแต่ข้ามไปตะกี้หันบ่เคยข้ามจักเทื่อบ่ทางสะพานมิตรภาพ
บ่อ้าย มีแต่ข้ามทั้งเรือหมด
อ๋อ อืมข้ามทางเรืออย่างเดียว
แม่น
บ่เคยข้ามรถเนาะ เนาะเนาะเนาะ
ข้ามทางเรือไปคล้ายๆแน่อ้ายบ่ได้ชื่ออยู่ชื่อกินน่ะนะ ชื่อ ของกินและยา
อืม คือว่าทางน้องรจนานี่คำว่า บ่ได้ติดหยังแล้วบัดนี้คำว่ามีอันทางอ้ายบอกว่าเออมื้อนี้มื้ออื่นขึ้นมาชินูเด้อมื้อฮื้อลงไปนี่คือว่าพร้อมบ่
พร้อมอ้าย
พร้อมเนาะ อืม จักหน่อยแบบว่าเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่น ผู้เพิ่นเบิ่งลางเทื่อบางเทื่อบางที ลางเทื่อเฮาเอ่อ ปล่อยคลิปออกไปแล้วบางเทื่อบางทีลางเทื่อมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยากจะช่วย แล้วเพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยเฮาก็คือว่าเตรียมตัวอืมลงไป อ่าเพราะว่า พังเบิ่งหั้นแหละลูกเต้าก็ บางเทื่อบางทีซาบ่เวียงนี่ลางเทื่อก็อยากให้ลงไปพร้อมกันหั้นแหละลูกเพราะว่า ย่างเขาให้เด็กน้อย ก็ปะไว้นำผู้นั้นผู้นี้มันบัดสิยากอีกจักหน่อยบัดหน้าบัดในบัดไล่ขึ้นมาเอาลูกเอาหยังอีก มันสีนั่นอีกบัดนี้ ตามมาเวียงคิดนะนะ ถ้าว่าลงไปกับพ่อบัด จักอะไรต้อง อ่า เห็นบัตรเห็นหยังอีกได้เด็กน้อยมันสิไปทำนองนั่นอีกได้ คำว่านั่นก็พังเบิ่งคำว่างบมา หรือว่างบเพียงพอในการเดินทางนี่ก็ อืมมันก็เลย อยากนั่นแน่ว่าพื้นคำว่างบ เนื่องเรื่องในการเดินทางนี่มันก็บ่แม่นว่ามีแต่ทางเงิน น้องรจนาป่านนี้เนาะสมมุติว่าบ่เวียงลงไปนำ แล้วก็บ่าวดิทีมงาน ก็เป็นสองคนแล้วก็ หมดลูกเจ้าไปสี่ห้าหกเจ็ดคนน่ะ ยกเว้นแต่ผัวเจ้ายังบ่ได้ไปพร้อม มันก็ตกอยู่เจ็ดคนน่ะการเดินทางมันก็สิเพิ่มขึ้นมาอีกค่ารถค่าราง ค่ากินค่าอยู่เด็กน้อยไปน้ำรถน้ำรางไม่อยากกินอยากอยู่คือกันเนาะ
แม่น
คือว่าน่ะ แต่ว่าฝากนำผู้รักผู้ใหญ่และผู้เพิ่นที่ ช่วย คำคือผัวเจ้าไปผู้เดียวนี่ก็ยังว่าใครอยู่มัน ผู้เดียวมันค่าใช้จ่ายมันบ่หลาย ในการเดินทาง ว่าเราได้มีบัตรแล้วนี่ อ่าสมมุติว่าเรามีบัตรแล้วนี่การเดินทางนี่ก็ประมาณ สามสี่พันบาทนี่ก็ฮอดบ่อนทำงาน ผู้เดียวนะผู้เดียวเพราะว่าบ่เวียงก็เคยไปเรื่อยอยู่เมืองไทย เซ็นบัตรอยู่ลาวเฮาสองร้อยอยู่ไทยสามร้อยห้าร้อย ไปซื้อตัวหันกับบ่เกินแปดร้อยบาท หรือว่าตีไปพันหนึ่งซะ ตกไปพันกว่าบาทรวมทั้งเซ็นบัตรเซ็นหนังสือเมียงเฮา แต่ว่าค่าเฮาสิไป
นอนอยู่ย่า
นอนนะเด้อ นอนเด้อ ก็คุยกับมันเพิ่น โดนในเช้านี่เนาะ
แม่นนะ
ก็เลยแบบว่า
ช่องเทื่อคุยเมื่อเช้านี้
มันก็เลยบ่มีความเว้าจักสิเว้าหยัง
แม่นนะ
มีแต่ว่า ลงไปคุยกันอยู่พุ่นแหละกับเอื้อยกับน้องกับพ่อกับแม่ คือเว้านั่นแหละ งานเป็นการอยู่อยู่ไสก็คำเฮารู้เฮามันมันบ่อึดงานน่ะเฒ่าแก่เพิ่นก็ฮักก็แพง ว่าทุกคนก็ไผก็ต้องดิ้นรนทำงานเบิด เพราะว่าคนลาวเราก็อยู่พวกอยู่ลาวเรานี่ก็ไปทำงานอยู่แถวนั้นหลาย
แม่นนะ
เผลอๆอาจจะมีคนบ้านเจ้าอยู่ก็มีแถว อาจจะคนเคยเห็นบางเทื่อบางที่ไปตลาดตะลีอาจสิ เคยพ้อกันก็มี
แม่น
เว้าบ่ได้
มันหลายคนหลายหมู่บ้านไปอ่ะ
แม่น
คนบ้านทงก็ไปแซวๆคนบ้านทง
อืม แต่ว่าอัน บ่งบ่งหลานเจ้าเฮ็ดตอนนี้นั้น ก็อยู่ใกล้ๆกันบ่
อยู่ใกล้ๆบ้านเฮานี่แหละ
อืม โดยๆ แม่นหั้นแหละมีแต่ว่า ไปคำว่าผัวเจ้าอยากไปเฮ็ดนำญาติพี่น้องเพิ่นก็ให้เพิ่นไปขอแค่ว่า เด็กๆหรือว่าลูกเจ้าอ่าได้เข้าโรงเรียน
แม่นน่ะ
พอได้อยู่แถวบ้านเจ้าให้เขาได้เข้าโรงร่ำโรงเรียน พอเขาสิได้อัน ใหญ่มาแล้วมันสิมีความรู้ เพราะมันเอาตัวรอดว่าซั่นซะ ถ้าบ่มีความรู้นี่เอาตัวบ่รอดนะคุมื้อนี้ แฮ่งอันนั้นอยู่ เฮาสิมาอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาแบบนี้ หนึ่งมามายังก็เบิดเด้ อ่าหาอยู่หากินก็เริ่มยากเข้าแต่ละมื้อแต่ละมื้อน่ะแฮ่งกระเต็ก อืม บอกเขาอยู่บ่ลูกๆนะ
บอกอ้าย
อืมเขาว่าสิว่าเขาว่าแนวใด
ผู้ไปผู้บ่อยากไปผู้คิดฮอดแม่เฒ่าก็มี
อืม แรกๆเขาก็นั่นนะเด็กน้อย พอไปอยู่พุ่นมายังแล้วก็อาจสิดีขึ้น ว่าเขาเห็นความเจริญเจริญได้เบิ่งโทรทัศน์ได้เบิ่งทีวีมายัง
แม่น
อ่ามันก็สินั่นบางเทื่อบางทีไปฮอดไทยได้อาจสิมี เอฟ สอง เอฟ ซี หรือว่าอ่าผู้เพิ่นติดตามอยู่ เพิ่นไปเยี่ยมฮอดบ่อนก็มีเพราะว่ามันอยู่ ประเทศไทยเด้มันง่ายเด้
แม่นน่ะ
บางคนก็ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเบิ่งคลิปเบิ่งหยัง แต่เพิ่น บ่จักความเฮ็ดอ่าสิเป็นพวกเสื้อผ้าหน้าแพร บางคนเพิ่นก็บ่จักความส่ง เพิ่นบ่จักความเฮ็ดเพิ่นก็เลยส่งมาบ่ได้คนอยากส่งมาให้หลายอยู่เสื้อผ้าหน้าแพรมันหักเพิ่นบ่จักความเฮ็ดเพิ่นว่า ถ้าอยู่ประเทศไทยเองบางเทื่อบางทีเพิ่นอาจสิ อ่าไปเยี่ยมไปหยังฮอดที่ฮอดบ่อน ก็พังเบิ่งหั้นแหละลางเทื่อจักอัน บางเทื่อก็ อาจสิฮอดอัน ไปส่งฮอดมือน้องชายเจ้า อ่าต้องพังเบิ่งงบนำผู้ใหญ่อีกเทื่อนึงคือกันทางเขาบ่เวียง กับทีมงานก็ ถ้างบมันบ่ทั่วบ่ถึงหรือว่ามันบ่นั่นก็ อาจสิส่งฮอดแต่ อ่า มุกดาหารหรือว่าอยู่ภาคนั้น ส่งขึ้นรถขึ้นหยังนั่งรถสายทางไปลงฮอดอัน แถวระยองรถนี่
แม่นน่ะ
เนาะมันสิมีรถอยู่หรอวะอยู่มุกไประยองนี่
แม่นน่ะ
มีเนาะ อ่าบางเทื่อบางที
อยู่ใกล้นั่นก็ถ้าว่า ไกลฮอดระยองจันทน์แล้วก็ให้น้องมารับเอาก็ได้อะ
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่ามันอยู่ไกลกัน
เพราะว่าเราเว้าอยู่เมื่อกี้นี่ ถ้านั่งรถสายทางลงมาคำว่านั่นก็ ให้เรา นั่นก็ได้ อืม มันก็สิเป็นการสะดวกสบายขึ้นไปอีก
แม่นนะ
อ่า อ่า ทางเบิ่งนั่งเทื่อ เอฟ ซี เพิ่นอยากอัน อยากเบิ่งอยากเห็นอ่า ทางครอบครัวเจ้าอยู่พุ่นก็ ถ้าว่าได้ไปพุ่นแล้วถ้าว่าได้ไปฮอดไปหยังอยู่พุ่นแล้วก็บางเทื่อบางทีก็อาจสิได้ถ่าย อาจสิถ่ายให้อัน เอฟ ซี เบิ่งคือกันคำว่าได้ไปฮอดพุ่น อืม อาจสิได้พ้อกันกับน้องชายเจ้า กับแม่เจ้า เพราะว่า หลายๆหลายๆคน เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นก็อยากให้อันบ่เวียงถ่ายคลิปอ่า เจ้าคุยกับน้องเจ้าให้ให้เบิ่งอยู่ ว่าลางเทื่อเฮาเว้ากันแบบนี้ลางเทื่อ มันสิเพิ่นอาจสิคิดว่าเฮา คล้ายๆว่าเฮาตั๋ว
แม่นนะ
อืม ว่าเฮาเว้าเอออันรจนาได้คุยกับน้องกับหยังแล้วบางเทื่อมันสิบ่นั่นเด้ถ้าว่าเฮาได้ โทรคุยหรือว่าวิดีโอคอลแบบเว้าง่ายๆว่า อ่าคืออันหลายๆเคสที่ว่าเพิ่นเฮ็ดไปหรือว่าเพิ่นตามหาญาติเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็สิมีความเชื่อมั่น บางเทื่อบางที อันนี้แต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดแบบนั้นเพราะว่า หนึ่งมาก็ย้านทางน้องเจ้าบ่นั่นแน่ก็เลย อย่ามีแต่ว่าพังเบิ่งถ้าว่าฮอดมื้อได้ไป
แม่นนะ
ฮอดมื้อได้ไปแต่จังว่ากัน เออเพราะทุกคนเฮาก็อยากให้มันนั่น ทำภารกิจอยากให้มันจบนั่นแหละถ้าว่าได้ไปฮอดพุ่นส่งเจ้าฮอด ฮอดมือน้องมือหยังฮอดแม่ฮอดหยังแล้วแล้วก็เออคือว่าจบหน้าที่ของบ่าวเวียงแล้วก็บ่าวเวียงก็จะได้ อ่า ทำเคสอื่นต่อขึ้นมาอีก อ่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นก็ ผู้เพิ่นสิช่วยเพิ่นก็ต้อง ช่วยไปตามที่ขั้นตอน เพิ่นต้องช่วยเป็นทีละสเต็ป
แม่นนะ
เฮาก็ อ่า มีความหวังนำผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นคือกันนั่นแหละไผก็ เพราะว่า เอฟ ซี หรือว่าส่วนหลายก็ เอฟ ซี ฝั่งไทยหรือว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นก็เบิ่งหลายเด้ เบิ่งเจ้านี่ เบิ่งเพิ่นก็อยากให้เจ้าได้อัน กลับนั่นแหละ ได้กลับอยากให้ลูกเจ้าได้เรียนหนังสือ ว่าผู้ อันทั้งเฒ่าพัดกับเฒ่าเปิ้นนี่ เผลอๆนี่เพื่อสิอ้อยเพิ่นไปเข้าโรงเรียนได้นี่ก็สิเฮิงเติบนี่
แม่นนะ
เพิ่นใหญ่แหละ มันวิทย์วิทย์ไวที่ว่าเรียนหนังสือแหละ อืม เพราะว่า เด็กน้อยส่วนหลายอยู่พุ่นเพิ่นเข้าโรงเรียนจักปีซะ สามปีบ่
แม่น
สามปีเพิ่นก็เอาเข้าบ่
ชำ ชำพูขี้ดื้อนั่นแหละ
อ๋อซ้ำเท่าจัดนี่
แม่น
อ่า สามปีนี่เพิ่นก็เริ่มเอาเข้าโรงร่ำโรงเรียนแล้ว เพราะว่าอัน อยู่ลาวเฮาบัดตั้งคนบัดเจ็ดปีแปดปียังอยู่ห้องปหนึ่งอยู่แบบนี้
แม่น
อ่ามันก็เลยเรียนบ่ทันหมู่ทันบ่ทันก็ขอแค่ว่าให้ได้เรียนหนังสือเพราะว่าจังสิได้อันอ่านได้เขียนออกแนวใดก็คำได้ไปพุ่นแล้วก็ต้องให้เพิ่นได้ไปโรงเรียนเด้อ
แม่น
อ่าจริงๆมันอันนั้นอยู่ดอกเพราะว่าน้องเจ้าเราก็สินั่นคือกันหั้นแหละเราก็เราก็ยังบ่มีครอบครัวแล้วก็เบิ่งแม่เบิ่งหยังก็เบิ่งซ้ำเบิ่งหลานเบิ่งหยังก็เบิ่งนำกันหั้นแหละ
แม่น
ฮักแพงกันแหละสายเลือดเดียวกันอืมการอยู่อาศัยเนาะก็คือสิสะดวกสบายขึ้นอยู่พุ่นมีพื้นที่แบบว่าบ่อนปลูกบ่อนผังบ่อยู่หั่นอันซำเฮา
มีอยู่อ้าย
ซำเฮาจะปลูกผักปลูกหยังขายหั้นนะ
แม่น
เออซำเฮาจะปลูกผักปลูกหยังขายนี่พอมีเนาะโดยโดยมันก็ดีแต่มีบ่อนทำมาหากินเราปลูกอ่าเป็นต้นหอมเป็นผักบอกผักบ้งปลูกขายขนอกคะน้าพอได้อืมก็ดีแล้วก็ดีเพราะว่าตอนแรกอันทางบ่เวียงก็ยังบ่ฮู้เลยว่าเจ้าสิอยากไปก่อนหั้นนะว่าเจ้าไปก่อนเออได้ไปฮอดแม่ฮอดน้องได้ก็ดีตอนแรกคิดว่าเจ้าสิอยากให้ผัวเจ้าไปก่อนในเมื่อนั้นก็ต้องให้ผัวเจ้ารอหนังสือก่อนรอบัตรก่อนมีแต่ว่าเอาเจ้าไปก่อนเดี๋ยวจั่งใดบ่เวียงจั่งสิได้อันถามแล้วติดต่อมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะอ่าติดต่อมาหาอีกเทื่อหนึ่งเดี๋ยวเมื่อบ่เวียงเมื่อประสานงานกับผู้ใหญ่ก่อนผู้เพิ่นสิออกทุนออกอ่าในค่าการเดินทางให้นี่แหละว่าทุกคนเพิ่นก็เพราะว่าเพิ่นเบิ่งคลิปอยู่เพราะว่าบ่เห็นบ่เวียงมาก็หลายมื้อแล้วมาถามบ่เวียงก็รอฟังคำตอบเดี๋ยวจะเมื่อปรึกษาทีมงานอีกเทื่อนึงว่าเพิ่นสิเอาแนวใดแต่ว่าทางเจ้านี่แบบว่าบ่ได้ติดหยังแล้วบัดนี้คือว่าคำว่าทางข่อยพร้อมนี่ก็คือว่าพร้อมเนาะ
แม่น แม่น
อ่าโอเคโอเคได้ยินแบบนี้มันก็สิง่ายขึ้นแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยอืมครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยฝากนำ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนนั่นแหละเนาะผู้ใดอยากจะช่วยสมทบในการเดินทางพี่น้องเอ้ยเพื่อจะได้เอาทางน้องรจนานี่กลับไทยเนาะก็ติดต่อมาได้พี่น้องอ่าก็สิบ่สิบ่ให้โดนคำว่าทุกอย่างพร้อมน่ะก็คือว่าสิไปเด้อเพราะว่าย้านฝนตกย้านถนนหนทางมันยากมีแต่ว่าถ้าทุกอย่างพร้อมน่ะก็คือว่าเตรียมเลยพี่น้องเอ้ย อืม โอเคเนาะบัดนี้เนาะน้องรจนาเนาะทางบ่เวียงเองก็สิได้เดินทางกลับเพราะว่า อ่า ย่านมันรอบค่ำๆมีย่านฝนตกเพราะว่าข่าวๆว่ามีพายุสิเข้ามาอยู่ โอเคบัดนี้ก็สิได้เดินทางก่อนสบายดีเด้อน้องนาเด้อ
สบายดี
โดย โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะทางบ่เวียงเองก็สิขอจบลงไว้ก่อนพบพ้อกันในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยระหว่างอ่า สิมีอัน ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยสมทบในการเดินทางว่าสิเอารจนากับลูกนี่กลับไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จังไรก็ติดต่อมาเด้อเนาะ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนผู้ใดอยากจะช่วยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็บ่มีอย่างใดถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย นำ เอฟ ซี หลายพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้ามื้อนี้ก็อยากครึมๆในจักเล็กจักน้อยเนาะ คลิปนี้ก็สิได้ขอจบไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ